ครับวันนี้ผมจะมาสาวัตถุดิบมีสองอย่างเท่านั้นครับ
ล้างให้สะอาด
มะยมเสร็จใส่โหลอะ นี่ก็เป็นน้ำกระเทียมดองครับเทียมดองไม่ต้องมีพิธีรีตองครับล้างมะยมให้สะอาด เทเจ้าน้ำกระเทียมดองใส่ ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ มะยมดองนะครับ วัตถุดิบมีสองอย่างเท่านั้นครับ มะยม นะครับเม็ดมะยมอาจจะเม็ดเล็กไปหน่อยเป็นมะยมบ้านๆนะครับขอเข้ามา <laughs> ครับล้างให้สะอาดครับล้างให้สะอาดเสร็จใส่โหลไว้ นี่ก็เป็นน้ำกระเทียมดองครับ น้ำกระเทียมดองมีทั่วไปครับหาซื้อตามท้องตลาดเยอะแยะไปนะครับ น้ำกระเทียมดองไม่ต้อง มีพิธีรีตองครับล้างมะยมให้สะอาด เสร็จจากนั้นครับนำใส่ภาชนะแล้วก็เท เทเจ้าน้ำกระเทียมดองใส่ครับ เทไปใส่ให้ท่วมนะ ย้ำว่าต้องใส่ให้ท่วมครับ ใส่ให้ท่วมเจ้ามะยมนะครับเอาละทีนี้เรียบร้อย นี่ก็เหลือไปดอง ชุดต่อไปได้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราจะทิ้งไว้สองวัน แล้ว มากินกันนะครับอ่านะครับอดใจรอเอาละครับเรียบร้อยครับ สองคืน นะครับกับการ ดองมะยม ผมใส่เมื่อวานตอนช่วงเช้าผมใส่ไอ้เจ้ามะม่วงไปด้วยครับมะม่วงดิบ ก็เลยลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้เราลองมะยมเนาะ เมื่อวานลองชิมดูแล้วล่ะหนึ่งคืนนะครับก็โอเคเลยล่ะแต่ยังไม่เข้าเนื้อดี วันนี้คืน คืนที่สอง น่าจะโอเดี๋ยวลอง อืม นี่แหละที่เขา เขาทำขายครับ อันนี้พริกเกลือครับ พริกเกลือนะ สองสองสาม พริกสองช้อนเกลือสองช้อนน้ำตาลสามช้อนครับ จบข่าวครับ เหมือนขายเด๊ะๆเลยครับ อยากทำกินสองวัน ได้กินครับใส่ตู้เย็นทิ้งไว้โอเคครับไป